สวัสดีค่ะ ร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีการยิงเช็คค่าพิกัดค่ะ ของกล้อง Total Station นะคะ เป็นรุ่น DM นะคะ 101H นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการใช้งานยิงเช็คพิกัดนะคะของ รุ่นนี้นะคะ เริ่มจากให้เราไป ใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้อง แล้วก็เช็ค backsight กันก่อนนะคะ เรากดไปตรงเมนูนะคะ เพื่อเข้าไปใส่ค่าพิกัดแล้วก็เช็ค backsight จากโปรแกรม Layout ก่อนนะคะ กดไปตรง F1 นะคะ แล้วก็ Input นะคะ ลบชื่อ ไฟล์เดิมออกก่อนนะคะ แล้วก็ ตั้งชื่อไฟล์งานใหม่นะคะ เป็น 2 3 4 นะคะ อันนี้คือชื่อไฟล์งาน จากนั้นกด Enter นะคะ แล้วก็ลิงก์มาหน้านี้นะคะ จากนั้นเราใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องค่ะ กดไปตรง F1 แล้วก็ไปตรง NEZ F3 นะคะ อันนี้จะเป็นค่าพิกัดที่เราทำการใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ N จะเป็น 100.6 นะคะ แล้วก็ E เป็น 101.2 จากนั้นกด Enter ค่ะ อันนี้เป็นค่าความสูงของ ตัวกล้องนะคะ กด Enter นะคะ แล้วก็ให้เราทำการใส่ ค่าพิกัด backsight นะคะ กดไปตรง F2 นะคะ ไปตรง N E slash AZ นะคะ กด F3 ก็ input เข้าไปค่ะ เราจะเช็ค backsight นะคะ ค่าพิกัด N จะอยู่ที่ 103.6 นะคะ Enter แล้วก็ แกะ E นะคะ จะอยู่ที่ 100 นะคะ กด Enter แล้วก็เราเล็ง ตัวกล้องนะคะ ไปที่เป้าปริซึมนะคะ จากนั้นเราก็ กดตกลงนะคะ ตรงนี้เช็ค backsight เรียบร้อยแล้ว จากนั้นกดกลับค่ะ ไปตรง ESC นะคะ พอถึงตรงนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะยิงเช็คนะคะ จุดพิกัดต่างๆ ที่เราต้องการจะทราบนะคะ ให้เราทำการนะคะ คลายล็อกตัวกล้องแล้วก็ยิง เล็งนะคะ ไปที่เป้าปริซึมของเรานะคะ โอเคอันนี้เราเล็งเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นเรายิงเช็คนะคะ โดยกดตัวนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็ค่าพิกัดที่เรายิงเช็คก็จะขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ ค่า N เป็น 103.6 นะคะ แล้วก็ค่า E เป็น 100.5 จากนั้นเมื่อเราต้องการจะยิงเช็คจุดอื่นนะคะ เราก็กดกลับออกไปก่อนโดยกดตัวนี้นะคะ ค่ะ ให้มา5จอหลักก่อนนะคะ จากนั้นก็เลื่อนเป้าปริซึมนะคะ ไปไว้ในพิกัดที่เราต้องการจะยิงเช็คโดยกดตัวนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการยิงเช็คค่าพิกัดค่ะ